ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
อุตุฉบับที่ 8 เตือน 18:30 น.ขณะนี้ 27 จังหวัดฝนจะตกหนักคืนนี้ พายุไซโคลนอัสนีแรง 9 พฤษภาคม 65 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม โดยล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังพัทลุงสงขลา ปัตตานีและนราธิวาสส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงเน้นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักระวังฝนตกหนักมาก เนื่องจากเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ 9 พฤษภาคม 2565 พายุไซโคลนกำลังแรงอัศนีบริเวณอ่าวเบงกอลโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.2 องศาเหนือลองจิจูด 85.8 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียทางตอนกลางในวันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคม 2565 โดยไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักบางพื้นที่ฝนตกหนักมากบริเวณภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกหนักมากปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและคลื่นลมแรงทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้ประเทศไทยรวมถึงอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงจึงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักบางพื้นที่และฝนตกหนักมากบริเวณภาคใต้ โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ 70% ของพื้นที่ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยในช่วงนี้ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ มีฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ 11-18 พฤษภาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค โดย 11-14 พฤษภาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จากการพัดเข้ามาเลี้ยงของพายุไซโคลนอัสนีในขณะนี้นะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 พฤษภาคม จะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้มีฝนต่อเนื่อง ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ